หวงของน้องแค่ไหนจับไม่ได้เลย น้องวาวขอแม่ดูหน่อยสิลูกขอแม่ดูจิ๋มน้องหน่อยเป็นแผลอะไรป่ะแม่จับดูหน่อย ขอจับดูนิดเดียวนะแม่จะดูว่ามันเป็นแผลนะลูก ดูอ่ะ อีกนิดไม่จับนะทำไมดุจังเลยอ่ะ ไม่ชอบไม่จับเหรอคะขอแม่จับนิดเดียว หวงเหรอคะเพราะมันเป็นแผลใช่ไหม แยกเขี้ยวด้วยเหรอแยกเขี้ยวใส่แม่ทำไม น่ะ ขอจับนิดเดียว ว้ายทำไมวาวดูงี้ ไม่ตกใจหมดเลยลูกขอแม่จับไม่ได้เหรอมันเป็นแผลใช่ไหม โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษไปจับแล้วไปจับแล้วโอ้ขอโทษขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ คนสวย <laughs> ดูจริงๆอ่ะลูกสาวนี้น้องวาวนี้ ห่วงเนื้อห่วงตัวนี่ลูกกัน